ถ้าไม่อยากทำงานประจำไปจนแก่ นี่คือ หก สิ่งที่คุณต้องทำด่วน หนึ่ง จงเรียนเพื่อทำเงิน ไม่ใช่เรียนเพื่อทำงาน เราถูกสอนมาเสมอว่าการเรียนคือบันไดสู่งานที่ดี แต่ชีวิตจริงเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการเอาความรู้ที่มีไปทำเงินต่างหาก สอง รู้ตัวให้ไว ถ้ารู้ว่างานที่กำลังทำอยู่ไม่ได้พาไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจ อย่ามัวลังเล รีบวางแผนและตัดสินใจ เพราะโอกาสมากมายกำลังรอคุณอยู่ สาม ชีวิตใช้ซะ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเที่ยวปาร์ตี้ให้เต็มที่นะครับ แต่หมายถึงให้ใช้ชีวิตบนเงื่อนไขของตัวเอง อย่าติดกรอบสังคมจนลืมความต้องการของตัวเอง สี่ หลีกเลี่ยงหนี้ การมีหนี้เนี่ยก็เหมือนทรายดูด ดูดให้เราอยู่กับที่ไม่กล้าเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆ ทั้งๆที่โอกาสทำเงินมากมายรอเราอยู่ ห้า อยากเป็นคนแบบไหนอยู่กับคนแบบนั้น สภาพแวดล้อมเนี่ยหล่อหลอมเรามากกว่าที่เราคิด จงพาตัวเองไปแวดล้อมในบรรยากาศที่ใช่ แล้วความสำเร็จจะไม่ไกลเกินเอื้อม หก อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้คุณทำงานเพื่อสร้างและสะสมสินทรัพย์ที่จะทำเงินให้คุณในระยะยาว เช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือว่าหุ้น นี่แหละคือกุญแจสู่อิสรภาพทางการเงิน ใครอยากได้พอดแคสต์เหนื่อยน้อยกว่าแต่รวยมากกว่า พิมพ์คอมเมนต์ว่าไปต่อ เดี๋ยวทีมงานจะส่งให้ครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปด้วยกันครับ